สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี อ่าอีหลาธิดาลาว เอฟ ซี บ้านศรีวิไลทุกคนเนาะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอ่าเบื้องเบื้องหลังการอัดเพลงของอีหลาธิดาลาว เพลงเฉพาะกิจแบบเพลงแบบเร่งด่วน เมื่อวานนี้เราจะมาพูดถึงว่ามันเป็นไปมายังไง อ่าเฮาขอเกริ่นนิดนึงเนาะพอได้เห็นได้ทราบเรื่องว่าพ่อภูจะเดินทางไปอัดอ่าไปอัดเพลง แบบเร่งด่วนเพลงเฉพาะกิจที่พ่อภูตั้งขึ้นแต่งขึ้นมาแล้วก็ให้ธิดาลาวเป็นคนร้องเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของไอ้พระพันปีพันปีหลวงเนาะของสมเด็จพระนางแก้วสิริกิติ์พันปีหลวง แล้วก็ธิดาลาวพอได้รับโจทย์มาพอพี่พ่อภูกับฟ้าวกับพากันไปอัดเพลงเลยอีหลาก็มีเวลาท่องอ่าท่องเนื้อแบบอ่านเนื้อไปในแค่เวลาที่นั่งรถไปเท่านั้น แล้วก็น้องก็ไม่สบายด้วยเนาะวันนั้นนะเสียงรู้เลยว่าเสียงน้องอ่ะไม่สบาย แล้วก็มีโอกาสท่องแค่นั้น แล้วก็พ่อภูได้ยินคลิปพ่อภูออกมาพูดอีกวันหนึ่งว่าช่วงที่อัดเพลงอ่ะน้องเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังพ่อภู
สภาพกายของน้องบ่พร้อมปานใดครับ แต่น้องทำเพื่อคนลาวทั้งประเทศ เป็นตัวแทนคนลาวทั้งประเทศนะครับ พี่น้องฮู้บ่ว่า ขณะที่น้องธิดาลาวเข้าห้องบันทึกเสียง ร้องไห้ ร้องเพลงนี้ไปร้องไปร้องไปร้องไห้ แต่ว่าเฮากับประกาศตัดมาลงเดี๋ยวเกิดดราม่าน้องร้องไห้พอถามออกไปว่าร้องไห้ทำไมลูกไม่รู้ พอเล่าเรื่องราวออกมาแล้วมันตื้นตันในหัวใจ ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ น้ำตามันไหลออกมาเอง ถ้าพี่น้องสังเกตดีๆครับว่า ในขณะที่น้องร้องสื่อออกไปนะความรู้สึกน้ำเสียงที่มันเปล่งออกมานะครับ <coughs> คือเสียงของคนที่ฮ้องไห้เศร้าใหม่ๆนะครับ ต้องปลอบใจกันนานเลยนะครับ ปลอบใจกันเอามาปลอบใจกันว่าเออตอนนี้เนี่ยเราทำเพื่อเพื่อคนลาวทั้งประเทศนะลูกเรามาเป็นกระบอกเสียงแทนคนลาวว่า เราก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย โดยเฉพาะต่อแผ่นดินไทย
จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่คนไทย ก็รักพระองค์ด้วยใจ ซึ่งน้ำพระทัยในพระเมตตา
อ่ะนี่เริ่มเริ่มต่อร้องต่อเลยนะ
สะเทือนหัวใจของคนไทยไปทั่วแผ่นดิน ตื่นเช้าได้ยิน ข่าวเศร้าพระพันปีหลวง ตกใจจนพูดไม่ออก เหมือนตอกเข็มเป็นพันดวง ลงตกกลางหัวใจ
เออ
สาวลาว
สาวลาวอ่ะขอคำสาวลาวใหม่
สะเทื หัวใจของคนไทยไปทั่วแผ่นดิน โอ้ยไม่เหลือเลย ตื่นเช้าได้ยิน
ไม่ยินอีกแล้ว
ข่าวเศร้าพระพันปีหลวง ตกใจจนพูดไม่ออก เหมือนตอกเข็มเป็นพันดวง ลงตรงกลางหัวใจ คนลาวพระถิ่น
ได้อยู่คนลาวว่าที่เอาเอาละครับ
ถามที่พ่อภูพูดเนาะคือน้องทั้งร้องไปแล้วก็ร้องไห้ไปแล้วน้องก็ไม่สบายด้วยทั้งร้องเพลงด้วยร้องไห้ด้วย แบบเฮาเฮาเฮาเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งฟังแล้วรู้สึกว่าหนึ่งแบบแต่จะด้วยเนื้อเพลงด้วยหรือเปล่าเนาะด้วยเนื้อเพลงนำแบบ ยอมรับเลยว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแบบไหนหนึ่งคือมีความรับผิดชอบต่องานมากเพราะว่าพอได้รับโจทย์มาได้อ่ะ ได้ได้งานมาก็คือเจ้าของก็บ่สบายอยู่แล้วเนาะอีหล่าก็แบบทำหน้าที่แบบได้ดีมากๆ คือยอมรับเลยเป็นเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบงานได้สูง สูงอีหลีสำหรับเด็กน้อยสิบเอ็ดปี เพลงด่วนมาด่วนอัดก็อัด แบบเอาเว้าก็เว้าคือด่วนๆนั่นล่ะเอา อีหล่าก็บ่มีเวลาซ้อมเดะซ้อมในขณะที่นั่งรถไปห้องอัดแผ่นเท่านั้น เอาพี่น้องคิดเบิ่ง สุดยอดอีหลีสำหรับน้องธิดาลาวนี่ต้องขอชื่นชมเลยชื่นชมจากใจ จากใจอีหลาอีหลานี่แบบสุดยอดเก่งมากๆ เก่งมากยอมรับว่าน้องเก่งมาก แล้วก็พ่อครูบอกว่าไม่อยากจะเอาคลิป หรือว่าบ่อยากเอาภาพตอนที่นางไห้นะมาออกดอกยันแบบเป็นดราม่าจั่งซี้นะแบบสิเว้าว่าเป็นดราม่าจั่งซั้นจั่งซี้เราก็เลย แต่ว่าเรามาพูดถึงน้องว่าเทิงอัดไปเทิงไห้ไปเทิงร้องเพลงไปเทิงไห้ไป อาจจะเป็นเนื้อเนื้อเพลงที่พ่อภูแต่งขนาดเราได้ฟังนิดเดียวเรายังแบบ โอ้ย แบบ มันเป็นเพลงที่แบบเนาะรำลึกถึงว่าอ่า พระองค์เพิ่นมีเมตตากับคนชาวลาวจั่งใดจั่งซี้แหมพี่น้อง จากเนื้อเพลงเนาะ แล้วก็เพลงก็สิปล่อยมื้อนี้ประมาณสองทุ่มครึ่งที่ช่องภูศรีวิไล เอฟ ซี แบบอยากฟังเต็มๆก็สามารถเข้าไปฟังได้เด้อในช่องไอ้ภูศรีวิไลมื้อนี้สองทุ่มครึ่งอีกบ่กี่นาทีแล้วล่ะแล้วก็จะได้ฟังเราสิได้รู้ว่าเนื้อหามันออกมาเป็นแบบใด แต่ว่าคิดเบิ่งว่าในใจมันคล้ายๆเป็นคำแบบ เป็นการ จั่งใดล่ะคือแบบว่าอ่าตามที่พระผู้คุณพูดนะอาจจะเป็นแบบความระลึกถึงอ่าพระมหากรุณาธิคุณของไอ้ คนอีคนลาวเนาะอาจสิมีต่อพระราชินีของเราจั่งซี้แหม แบบว่าฮักเพิ่นจั่งซี้นะ แบบโดยเอาน้องธิดาลาวเป็นสื่อกลางเป็นตัวกลางในการพูดถึงความดีของอ่า พระราชินีพันปีหลวงของพวกเราชาวไทยเนาะพี่น้องอย่าลืมเด้อสองทุ่มครึ่งเข้าไปฟังกันเต็มๆที่ช่องพ่อภูศรีวิไลเดี๋ยวมื้อนี้เราก็เลยมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังว่าเด็กน้อยคนนี้แบบน่าสนับสนุนมากๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบขนาดนางป่วยเนาะโอเค ถ้าเกิดใครผู้ท่านติดตามฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะ เราเจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ